ต่ออัน ภูเก้าง้อมจ้ะ ภูเก้าง้อม จังหวัดเลย เป็นถนน แบบ มันคดโค้งถนนงามดีจ้ะ วิวสวยบ่ทุกคน บ่เมืองไทยหม้องเที่ยวเยอะแยะเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติทั้งนั้นเลย ถนนมันสวยตาจ้ะ วิวหลักล้าน <laughs> งามบ่จ้า ติดใจแหมมึงแน่เขา งาม เมืองเลยนั่นเป็นเมืองที่ ภูเขาเยอะคือกันอีกเมืองหนึ่งเลยจ้ะเมืองเลย ชัน ถนน โอเคนะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า